ไป 50 ไอติม
ไอติม
ไป 50 เลี้ยงไอติม เอาอันที่แพงที่สุด <laughs> เอาไหนดีวะ อันไหนน่ากินอ่ะ นี่แมกนัม เอาแมกนัม อยากกินแมกนัมมานานละ
เอาดิ
หยิบเลยแล้วกัน
รีบกินด้วย
แมกนัม ไอติม เกรดพรีเมียม แมกนัม thank you <laughs> แมกนัม 3 ยูโร ของฟรีนี่มันชื่นใจจริงๆ แมกนัมแท่งแรกเลยนะในชีวิตเพิ่งเคยกิน อร่อยมากครับ อร่อยมาก หมดแล้วผมก็จะเก็บไม้มันไว้เอาไว้เลยนะครับ เก็บไว้ เขาไม่ได้จ่าย